<coughs> ความสุขของน้องกรพี่น้องมึงเนี่ยฟู มึงเหยียบหัวงูเห่าเด้อ <laughs> สบายดีปะลุงเนาะ
เอา
นะ
เจ๋งเจ๋ง
สบายดีปะลุงก่อน
เจ๋งนะท่านมันคือ
ทำที่คันมึงแรง
อยากจะดูนะเจ้าตัวไปเจ้าขี้ขาเนี่ยเจ้าโดนเลย
ไม้เดียวเลยเนาะ
ที่คันมัน่คอนใส่ไข่
ตำๆโลด
ตัวแต่อย่างนั้นเลยให้มาช่วยงานนะบอ เปิดลิฟต์
สบายดีปะลุงก่อนลูก
ห้ามห้ามอย่าไปหาเล่นห้าม
เฮ้ยทางเจ้ามันใครเนี่ยอยู่เฮ้ย เออทางผู้ซินน่ะใครเนี่ยเนาะ ตีหัวพอย หมอก็หมวนหมอแล้ว เอามันเซ็ต ก็มันอยู่เข้าหันแน่นอนหมดแต่หันหลังเสีย
สอบสองบาทพอสอบยังลายแท้
เหยียบพวงงูเห่าซะเด้อ
น่ะมันสิไหลลงมาอยู่บ่มื้ออื่นให้ เป่งเอา
ไหล
บ่ต้องดูดว่าถุงเนี่ย ดูดแต่ถุงลม
โอ้ยหมุนไปเลยลูกจะติ่งไปนะ
อยากมาไหนก็ยังบ่ได้ลงจักมัดบ่
ลงด้วยสามหมัด
เป็น
สองสามหมัดสองหมัดสามหมัด
12เท่าใด
การห้องเจ้าได้ห้องหนูสองหมัด ได้สอง
เป็น 19มัด
6 7 8
ปะเมื่อปะ
ถอยมือละบ่จักฮะ ตีนแม่นเลือดเต็มละบ่จัก
มาเบิ่งดูเอาตีนมาเบิ่งดู
ว่าแล้ว เอาไปให้แม่เบิ่งเร็ว
ประสบการณ์นี่แหละ
เร็วเร็วเร็ว
นักรบต้องมีบาดแผล
โอ้ยตีนบาดไป
เอาลุงฮีบมาลุงฮีบมาเลยนะ
ไปแม่ไปแม่
ลุงฮีบไปฟังคือระยะลุงฮีบ
ไปเร็ว
ลุงฮีบว่าคนกระซี่นะเชย
ลุงฮิบมาลุงฮิบมา ใส่เกือบนะลูกเนาะ
ลุงฮีบว่าคนกระซี่นะเชยโดด
ใส่เกือบเนาะ ฉี่มา หน้าจนแดงว่ะ มันแดดแห้ง
มาเทกมานะครับผู้ ห้อง
ไปแท็กคนงาม สมมติมันกับแท็กขี้เคี้ยว
ไป
ไปแท็กเอิญไปแท็กคนงามมาเด้อ เอาไปแท็กคนงามมาเด้อ มาดบ่นี่ก็ได้
อืม
มาดหัวมาดเนาะ
อืม
ครับ ไปไหนลูกไปไหน
ดุนเต้นดุนเต้น
ลุงเตียน เห็นลุงก็ถามหา เอ้าล้ม
ทำคือเจ้าทำมุ่นข้ามุ่นหมดแล้วนั่นไปนอนที่ไหน
มือ
ดูไปนอนที่ไหน
งามก็มาคือเก่าแล้ว
เอิญไปแท็กคนงามมาดำโอกาสถอยเร็ว
ห้ามงูนะห้าม หมอไปมา
อุ้ยแมงแมงแมงทั้งนานะแมงแมงนะอุ้ยแมงตัวบักใหญ่นะมาเลยทั้งนานะ โอกาสดิเจอหนู
เดี๋ยวประแทกมานะประแทกนะ ผู้ประแทกผู้ ประแทกยัง ประแทกทีเดียว
แน่นอนเลย
ไปกินนมดีกว่าเว้ย
ว้ายลาเปล่านมมากินนะเอามาให้เจ้าจะไปยังดี
ไป
เปล่านมมาให้กินนะ เอาของมาเสิร์ฟเลยเร็ว เร็วเร็ว
เอาเงินมาจ่ายพ่อ
ไปเอาของมาเสิร์ฟเนี่ยมาก่อนดิ
อย่ามัวงูนะ
ไปเอาของมาเสิร์ฟเลยเร็ว
มันคือบ่
ไม่ใช่เงินนะไปเอาเงินกับจริงมาก่อน
ย้ายก้อนละ4 บาทเอง
เป้
ไม่ได้บุของเอาพูด
เลือกเอาแค่ขางๆนี่ลูกเอ้ย
นี่มันยาวๆตัวนี้ก็สวยนี่มันนั่นอยู่ เนี่ยขีดยาวๆ
ได้ ตัว
เนี่ย มันก็โอเคพอจะได้อยู่
งามงามกินลูก
จีบอยู่ของอามึงเนี่ย
น้องหยัง น้องแป้วโอ้เงินกว่าจ่ายจะมาหลักของเขา
ใครกวนพูดเนี่ย ใครกวนทั้งพูด
<laughs>
เปรี้ยวไหนไผ โอ้ย
หนุ่มเปะเอาหมอ
วันเฮียป่ะ เฮียเปิดไฟออก
น้ำเปรี้ยวไหน น้ำเปรี้ยวเหรอ
นมเปรี้ยวมา แต่มันบ่มัดใหญ่คือของอีเอื้อยมันสิพออยู่บ่
แบบนี้
คือมัดใหญ่ของ
ใช่บริมาตรใหญ่เลย
บ่แล้ว ตัวเก่านะของเฮานะมันมัดใหญ่วะ ประมาณ3ไห้30มัดไหล3ไห้
เอาหายหน่อยบอล18 มัด
ให้น้อยได้8มัด
บ่หายหนึ่งทำ8 มัดพอ เออบ่เหาะจับมัดกะรถติดเก่า
เออตัวนั้นอะไรอันนี้ไหลเอาให้ละ30
หายละ30
35จังหวัด70 270มัด
นางดำอีกจะให้ก็เดี๋ยวนี้
ก็ดำเบิดนี่แหละ กะก้าเก่าแล้วก็32นี่
ไปใช้ขี้เคี้ยวมาแล้วไปใช้ขี้เคี้ยวมาแล้ว
มานั่งกินอยู่โฮมพี่ลูกมาไหม บ่ลงบ่ลงมานั่งกินอยู่สาด
ไปทอดตรงเพจเมี่ยงมากมาย
บ่กล้าบ่มีน้ำนะมันทอบง่ายได้เยอะ ไป หามมา มาพี่
อืม มันบ่ห้วยเนาะ
มานั่งกินอยู่สะอาดพี่
โอ้ยเบิ่งมัน
ไว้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  นั่งลง เจาะ
จดได้
หอยตีนบักมาเข่าแดงหอยตีน
เป็นยังไงที่เจาะบ่ได้
แดง
จดกินแน่
มันรถตีนหมา
หอยตีนมา
กินแน่
หอยตีนมา
จะกินนี่
น้ำจะกินนมแปะบ่ คือบอกมาให้ก่อยกินน้ำ
หอยตีนมาเนาะ
คือบ่ให้ลุงเทนน้ำ
ฮะ
คือบ่มาให้ลุงเทนกินน้ำ
หมด
พอสินดิ
มันหมดฮะ
อันนี้เอากิน คอยคอย กินนี่แล้วนั่งกินอย่าไปได้
กินดินลำ
ให้พอสินกินน้ำ
บ่กินแล้วพอบ่อยาก
พอบอกกินลูกพอบอกกินมานั่งกินพี่มา
พอบ่อยากพอบ่อยากกินแล้ว
มันแดดมันแดดมันแดด
<laughs> มันตัวพอมัน <laughs> พอมันก็เจียพอมีได้อีกินน้ำลูกลูกไว้กิน
ไปกินกับแม่ไป
หามัดยายหกมัด
<laughs> หกก็เป็น ตอนนั้น19เป็น 25
มาเร็วๆๆมันแดดนะ
ไป2 4 6 8 10 2 4 6 7
สมัครมาเนี่ย
1 19
ของเอาเทนนะกำนั่นนี่ก็มีได้ให้เอ้ย
โอ้ยเป็นลงหน้าเด้
มึงเอาขึ้นมามาเทิงให้ไปจากลงน้ำก่อน
โอ้ยพาชิโร่ไปเอาหายค่ะโอ้ยเดี๋ยว
บ่แม่ บ่
กะ
ลงน้ำ
บ่
โอ้ย กะกู้ค่าส่งขึ้น
มันอยากลงน้ำยังวะอยู่ บ่แม่นว่าญาติค่าส่งเปียญาติเดียวนี่ตีนบาท นี่ตีนบาท
ลงหีบ้านน้อยอย่าเข้าไป
โอ้ยบ่แดดพอ
มา
ฮะ
บ่แม่นะ
บ่ฮ้อนติ ฮ้อนบ่
มานั่งอยู่พี่ มานั่งอยู่มุ้งนั่งแม่พี่ มานั่งอยู่พี่เร็วๆมากินแล้วจังไปเล่นลูกมากินแล้วจังไปเล่นเร็วๆ
ได้น้ำไฟออกมาจากไหน
เออพอให้บางห่มน้ำแน่บางห่มน้ำพอนี่ เป็นจะได้เลยเอื้อยบางน้ำนะ
กินมาแล้ว ไปกินกับแม่
มาเหรอ
บอกเป็นสาวเด้อ แต่ได้ยังสิเข้าปากนะให้แม่เอาออกให้เร็วๆแม่สิเข้าปากนะไปไป
ลิ้นไปหาใหญ่งัวยังควายเหรอสิ ไปใหญ่งัวแน่
เร็ว
มันของเต็มอยู่
มันอยู่หันแหละ
ไม่ข่อยกินน้ำแน่มาอ้อยกินน้ำแน่อ้อยกินน้ำแน่
นอนนอน
ไม่อ้อยกินน้ำแน่
นอนนอน
มาพี่มา
ไม่อ้อยกินแน่นมนะ
กินแม่เร็ว
เออมันก็กีบอยู่นี่ไง
มาอ้อยกินแน่
แต่ปองอะไรมันเกิน เดินนานดี
มาอ้อยกินแน่ มาอ้อยกิน ย่างไปบุพ่อเต้กันจับ
ล้างมันทางปากเด้อนางกินดีๆลูกนางกินดีๆ ระวังทอทางปาก มาตุ
เป็นอะไรดิ ดีพี่น้องเป็นอะไร
จนเอิม
ผ่านตากล้องด้วยค่ะ
ไปใส่อีกมัน
ดูดแห้งโพดบอก
มาตั้งนี้
ไปนี่ไปอยากลงนะ
มาตั้งสองสามนี่ อันนี้ก็แม่นบ่
เออหั่นน่ะเออของลุงเทน นาเจกาโลมันจึงสิได้พ่อไว้นี่
สองทีนั่งสองที
ต่อไปย้าย กินด้วยไปให้แม่ไป